สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 แล้วนะครับ ก็เลย 6 ทุ่มของวันที่ 30 มาเล็กน้อยนะครับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับเข้าเวลา 6 ทุ่มของวันที่ 30 เมษายน 2565 แต่ว่า 6 ทุ่ม 30 เมษายนภาษาทางการไม่มี ภาษา ทางการก็คือ 6 ทุ่ม 30 เมษายนภาษาทางการก็คือ 1 พฤษภาคม 65 เวลา 00.00 น.สรุปเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ 1 พฤษภาคม 65 เวลา 00.00 น.ครับ ท่านที่จะใช้วงเงินรูดซื้อสินค้า ใช้นั่งรถบขส.รถไฟถ้าเป็นชาวกทมก็รถเมล์ขสมกรถไฟฟ้าใช้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ วงเงินที่เข้าก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้า200 300ปกติใครเคยได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับก็วงเงิน500ค่าโดยสารเข้าไปแล้ว ค่าแก๊ส100 บาทต่อ3 เดือนเข้าครับ แล้วก็ โดยเฉพาะค่าแก๊ส100 บาทต่อ3 เดือนเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ เดือนเมษายน 2565 นะครับ ซึ่งค่าแก๊ส เข้าไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน 65 หากตลอดทั้งเดือนเมษายนใครไม่ใช้เลย ถ้าหากว่าโทรเช็คยอดในขณะนี้ จะได้รับคำตอบจาก ระบบว่า วงเงินค่าแก๊สได้รับ100และสามารถใช้ได้100นะครับถ้าโทรเช็คยอดจะว่าอย่างนี้นะครับ ระบบจะบอกว่าอย่างนี้แต่ถ้าใคร วงเงิน100เข้าไปเมื่อเดือนเมษาแล้วก็ใช้ 1-30 เมษาใช้ไปแล้ว ถ้าโทรเช็คยอดขณะนี้นะครับ ก็จะได้รับคำตอบจากระบบว่าวงเงินค่าแก๊สท่านได้รับวงเงิน100 บาท ยอดคงเหลือที่ได้รับ ท่านได้รับวงเงิน100 บาทยอดคงเหลือที่ใช้ได้0 บาทนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีโทรวงเงินค่าแก๊สนะครับ กด หมายเลขโทรศัพท์ 02 109 2345 กดโทรออกครับ พอโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ จากนั้นกด3นะครับ ฟังสักครู่จากนั้นกด3อีกนะครับ แล้วระบบก็จะบอกให้กดเลข16ตัวหน้าบัตรหรือ เลขประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็ทำตาม เมื่อเราทำตามแล้วเลือกทำตามอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วระบบก็จะบอกให้กดรหัส ATM คู่บัตร6หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็จะได้ทราบวงเงินแก๊สนะครับว่าคนที่ใช้ไปแล้วในเดือนเมษา วันที่1พฤษภาจะไม่เหลือวงเงินให้ใช้อีกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้1เมษา ถ้าเราโทรเช็คยอดระบบก็จะตอบเรามาว่า ยอดวงเงินที่ได้รับ100 บาท ยอดคงเหลือที่ใช้ได้100 บาทนะครับ วงเงินอื่นๆเข้าตามปกติครับ มีเข้าทีเท่านี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับ สวัสดีครับ